กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม SCP Containment Breach ครับกราบพระทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่หายใจใช้จมูกหายใจอยู่กับผมเองใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ โอ้ย อะไรวะ ลงไปดิ น่าจะเป็นลิฟต์นะ ปึ๊บปึ๊บกระพริบตา อะไรวะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลัวนะเว้ย โอ๊ยคอมพิวเตอร์ น่ากลัว อย่าหายใจนะเว้ย เฮ้ย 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 ไอหมาไอตัวอะไรแดงๆวะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไปทุก โอเค ผมต้องหาข้อมูลกับ ASCP ด้วยนะช่างมาเถอะนะครับ เราขอเดินเท้าปกติครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะ ไอแดงๆ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยชัดอะผมไม่รู้ว่าการปรับแสงสว่างมันทำยังไง โอเค มา SCP 427 SCP 7414ผมจะตัดไปช่วงที่มีอะไรก่อนครับ คลิปอาจจะยาวเกิน คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมสินะ เปิดไม่ได้ โอ้ ก็อาจจะเงียบหน่อยอ่ะมันบรรยากาศน่ากลัวจริงๆ อูเลือด เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่คุ้นๆนะเนี่ย แต่ก็ไม่คุ้น หุยไปอันนี้ก็กดไม่ได้ เนี่ยกดไม่ได้ ผมพยายามกดนะ แต่มันกดไม่ได้ ดูดิครับ มันไม่มีรูปมืออ่ะ อุ้ยน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 นะอะไรอะ SCP 513 มิ่งมอง เดี๋ยวกันนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเคนะครับ เราได้เจอกับ SCP 513 แล้วนะครับ เฮ้ย อันนี้ปิด อันนี้เปิด โอเค เราได้เจอ SCP ตัวใหม่สองตัวแล้ว เจอนะครับ เฮ้ยหมี เฮ้ยหมีหมีหมี ไงหมี สามตัวแล้ว ปลดล็อกรางวัลเลย ไงไงไง กระพริบตาโชว์ เฮ้ย โอเคครับ มีทางต่อครับ จะไปทางเดิมหรือทางใหม่ ผมว่าผมจะเลี้ยวกลับนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ของอะไรเยอะนะครับ ที่มีแค่ลายเซ็นบลาบลาบลาอ่านไม่ออกกับ SCP ตัวใหม่ ผมยังไม่ได้อะไรนะ ผมคงต้องกลับไปอย่างนี้นะครับ เซฟเกมก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ ยังไม่เจอกับบิลลี่เลย น่าจะต้องกลับนะ บิลลี่อยู่นั่น บาย